สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาสลัดดอกที่เก็บมาเมื่อเช้าเมื่อกี้นี่แหละ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะ ก็เลยว่าจะมาบอกว่ามันต้องสลัดดอกแล้วก็ต้องตากไว้แบบนี้เลย นี่สลัดดอกก็คือจับแบบนี้นะคะทุกคน จับตรงนี้จับให้มั่น แล้วก็สลัด1 2 3จนกว่าจะไม่มีดอกออก แล้วก็สัมผัสตรงนี้เอาโอเคหมาดๆนะคะ แล้วก็ผึ่งลม เรียงแบบนี้นะคะ เรียงผึ่งลมค่ะทุกคน เรียงผึ่งลม เรามีพัดลมตัวหนึ่งนี่ไง เรามีพัดลมตัวหนึ่งแล้วก็สลัด แล้วก็เรียงไว้แบบนี้เรื่อยๆ ถ้าเอาง่ายทุกคนก็คัดไซส์ไปด้วยเลยก็ได้ แต่ว่าเราขี้เกียจ เราค่อยคัดทีหลัง เราอยากให้มันผึ่งลมให้เร็วที่สุด ว่าเรารีบส่งตลาดค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราสลัดไม่ดีนะคะ มันก็จะไม่แห้งเนาะ แต่ถ้าเราสลัดอีกแบบหนึ่งแบบเคาะๆอ่ะ เนี่ยแบบเคาะๆอย่างเงี้ย แบบกลีบดอกตรงนี้มันก็จะช้ำ แต่มันจะไม่ช้ำตอนตั้งแต่ตอนเราทำนะคะ มันจะไปช้ำตอนที่มันอยู่ไปถึงลูกค้าแล้วอ่ะ แพ็คส่งลูกค้าแล้วอ่ะ แล้วลูกค้าเขาจะบอก เอ้ยทำไมกลีบมันช้ำเขาใช้ไม่ได้ เขาก็จะบ่นเราอีก ถ้าเราจับแบบนี้ยังไงมันก็ไม่ช้ำกลีบยังไงมันก็แข็งแรง แล้วเวลาขายมันก็ขายง่าย เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาลูกค้าบ่อยๆ หมายความว่าเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนเจ้าบ่อยๆอะค่ะ เราส่งตลาดขายส่ง เอ้ย ตลาดแม่ค้าคนกลางเนาะ เราไม่ได้ขายส่งแม่ค้าปลีก ถ้าขายส่งแม่ค้าปลีกเขาก็ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำแข็ง ไม่ต้องเอาไปเก็บไว้ เขาเอาไปถึงเขาใช้ได้เลย ดอกเรามันจะช้ำยังไงเขาก็มองไม่ออก แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เอาไปแช่น้ำแข็งไว้ หรือเอาไปเก็บไว้ขายต่ออะไรเงี้ย เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เขาก็จะต้องเอาเก็บไว้เพื่อรอให้แม่ค้าที่เป็นแม่ค้าพวงมาลัยอ่ะมารับเขาไป แต่กว่าแม่ค้าพวงมาลัยจะมารับไปก็จะตอนวันพระก่อนวันโกน1วัน มันก็จะต้องเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนี้กว่าจะถึงวันโกนอีกทีก็หลายวันค่ะ เราก็เลยต้องทำดีๆส่งเขา ถ้าเราทำดีเขาก็จะรับของเราตลอด เราก็ไม่ต้องไปหาลูกค้าใหม่ เพราะว่าแม่ค้าดาวเรืองไม่ได้หาง่ายๆนะคะ เพราะหนึ่งตลาดมีแค่ไม่เกิน5เจ้า ตลาดใหญ่สุดๆก็สัก10เจ้า ตลาดในเมืองสัก10เจ้า อันนี้ก็คือแบบเยอะสุดแล้วนะคะทุกคน หนึ่งตลาดจะมีร้านดอกไม้อยู่แค่1ร้าน ดีไม่ดีรู้จักกันหมดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราเคยไปส่งดอกไม้ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะ ถามว่าเอาดอกไม้มาจากใครเรายังรู้จักคนที่เขาเอามาสั่งส่งเลย เราก็เลยว่ามันก็ไม่แปลกหรอกที่คนอื่นเขาก็รู้จักเหมือนกัน แต่ว่าประสบการณ์เราก็ยังไม่เยอะนะ เราทำดาวเรืองมาได้ปี 2 เข้าปีที่ 2 แต่คนที่เขาทำมาดาวเรืองมาแบบ 10-20 ปีอะทุกคนเขารู้จักกันหมดจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะอยู่ตลาดในตลาดนี้ยาวๆ หรือว่าเพิ่งเข้าตลาดมาแล้วกำลังเริ่มหาตลาดใหม่อะ เราก็ทำดีๆไว้ แล้วเขาก็จะบอกต่อเราก็จะขายง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีเราทำดอกลวกๆส่งคัดดอกไม่ตรงคัดไซส์ไม่ได้อะไรเงี้ย ทำเอาดอกเน่าดอกขี้เหร่ให้เขา เขาก็บอกต่อเหมือนกันค่ะทุกคน หลักการตลาดง่ายๆเลย พอใจก็บอกต่อ ไม่พอใจก็บอกต่อค่ะ 1คนจะบอกประมาณสัก20คน <laughs> ตอนแรกเราว่าจะมาสอนเรื่องวิธีสลัดดอก แต่เราพูดไปพูดมาเราก็จะสอนวิธีการทำการตลาดไปด้วย เพราะว่านอกจากเราเป็นเกษตรกรเองแล้ว เราก็ยังขายเองด้วย เพราะฉะนั้นประสบการณ์ตรงนี้เราก็พอมีอยู่บ้างนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่เริ่มทำตลาดดาวเรืองเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ